เอ่อทำไมพี่ถึงเลือกเป็นรูปรอเก้าคะไม่เลือกเป็นรอสิบ
ตอบสิ ตอบสิ ตอบ ก็ตอบไปสิว่ารักเก้าไม่เอาสิบแต่เสือกไปเอาความดีความชอบกับรอสิบตบไหลคนนี้ชูป้าย กล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจ รอสิบจะรู้ไหมว่าที่ชูเนี่ยไม่ใช่ป้ายรูปของรอสิบแต่เป็นรอเก้าพอก็ถามว่าทำไมไม่ชูรูปรอสิบแต่ชูรูปรอเก้าทำไมก็ตอบไม่ได้อมศาสตร์